สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่องจัดไป หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับเหรียญเจริญพรนะครับเขาเรียกว่าเจริญพรสองหน้านะครับผม นี่นะครับเป็นรุ่นนะครับ ผมเจริญพรสองหน้านะครับหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เหรียญนี้นะครับผมจัดสร้างเพียงหนึ่งร้อยลังนะครับแล้วก็เป็นเหรียญ ของทีมงานนะครับผมราชาพระเครื่องเป็นคนจัดสร้างนะครับผมเข้าพิธีปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็คือเดือนที่แล้วนะครับผม นี่นะครับผมก็ถามว่า เก็บไหมนะครับตามจริงเหรียญไหนที่แบบไม่ได้อยู่ในกระแสหรือเหรียญไหนที่แบบว่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ อนาคตเนี่ยเราสามารถคาดการได้นะครับผมแต่เหรียญพวกนี้นะครับของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยผมเก็บก็คือเก็บไว้เพราะชอบเฉยๆนะครับเก็บไม่เยอะเหรียญสองเหรียญนะครับประมาณนี้ครับหนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญประมาณนี้นะครับผมส่วนเหรียญไหนที่มีอนาคตนะครับผมก็จะเก็บไว้เยอะนะครับผมเหรียญไหนที่เราคิดว่าอนาคตเนี่ยราคาราคาจะไปได้ไกลหรืออนาคตอ่ะเหรียญนะครับจะ เขาเรียกว่ามีคุณค่าสำหรับเรานะครับเราก็เก็บไว้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเหรียญเจริญพรสองหน้านะครับอันนี้ผมชอบในเรื่องของตัวเหรียญนะครับก็เก็บไว้นะครับชอบในทีมงานผู้สร้างนะครับผมก็เลยเก็บด้วยนะครับผม เป็นเจริญพรนะครับเดี๋ยวมาดูกันทำไมถึงบอกว่าเป็นเจริญพรสองสองหน้านะครับผมนี่นะครับหน้าด้านหน้าจะเป็นนะครับผมนี่ครับ หลวงพ่อรวยอ่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับโทษทีเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม นี่นะครับ เนื้อจะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับผมเนื้อนี้นะครับ หรือเนื้อสแตนเลสนะครับผม จะเบานะครับน้ำหนักจะเบามากนะครับผมเห็นไหมครับเนื้อปีกเครื่องบินด้านบนจะเขียนว่าเจริญพรนะครับผม จมูกหลวงพ่อด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อหลับตานะครับเห็นไหมครับนี่ฮะเลขโค้ดจะอยู่ตรงไหล่หลวงพ่อนะครับผมเนี่ยสี่หกเจ็ดนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ลงยาจีวรนะครับด้านบนก็จะเขียนว่าเจริญพรหอมไม่อ่า ตรงห่วงไม่ได้เจาะรูนะครับผมแล้วก็เหรียญจะเป็นทรงรูปไข่นะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเจริญพรนะครับพิมพ์เต็มองค์ด้านหน้าก็จะเป็นเจริญพรพิมพ์ครึ่งองค์นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อนะครับนั่งขัดสมาธินะครับผม นี่นะครับ เจริญพรนะครับอายุร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์นะครับลงยาจีวรนะครับ นะ ก็จะเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับน้ำหนักเบาเบามากนะครับเบามากนะฮะ เบามากนะครับเบากว่าเหรียญอื่นเยอะนะครับผม เนื้อนี้นะครับก็จะเป็นเนื้อนะครับ บางเนื้อเนี่ยผมก็ไม่แม่นเนื้อนะครับ เนี่ยอย่างเนื้อนี้เนี่ยผมก็ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเนื้อชนวนหรือเป็นเนื้อ เนื้อทองแดงหรือเปล่านะ เนี่ยเลขโค้ดสามแปดนะครับ ชนวนนะครับ ชนวนนะตอกชอช้างนะเห็นไหมครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับตรงนี้จะตอกโค้ดชอช้างไว้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับโค้ดชอช้างเป็นเนื้อชนวนนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ เลขโค้ดนะครับสามแปดนะครับผม เนี่ยด้านหน้านะครับ ก็จะเป็น ลงยาจีวรนะครับ ผิวอย่างนี้สวยนะผมก็ชอบผิวอย่างนี้นะครับ เนี่ย เป็นงานหน้ากากนะครับเห็นไหมครับ จมูกไม่แตะซีนจมูกสวยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตำหนินิดนึงนะครับ เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นตำหนินะครับผม เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญนะครับ ลงยาลาวานะครับลงยาลาวาฟ้านะครับผม แต่นี้งานลงยาก็เยอะนะครับส่วนตัวเนี่ยผมจะชอบงานแบบ งานเดิมๆนะครับงานที่ไม่ลงยามากกว่านะผมว่าสวยดีนะครับงานลงยาก็สวยสำหรับใครที่แบบชอบงานลงยานะครับชอบงานที่แบบ อันนี้นะครับงานลงยาลาวาเห็นไหมครับ หน้าหลวงพ่อนะครับผม เจริญพรด้านบนด้านหลังก็จะ นี่นะครับ เลขโค้ดก็ เก้าสองนะครับ ขอบเหรียญต้องดูตำหนิไว้นะครับสร้างแค่ร้อยลังนะครับลังละร้อยเหรียญก็แค่หนึ่งหมื่นเหรียญนะครับผมสร้างไม่เยอะนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผม เหรียญก็ขนาดประมาณสักเหรียญสิบเรานะครับประมาณเหรียญสิบนะ นี่ครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมาก อืม วันนั้นผมทำเหรียญหล่นอ่ะจมูกหลวงพ่อเป็นรอย โคตรเสียดายเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวพระนะครับที่ อ่าเช่ามาแรกๆผมเช่ามาเยอะมากนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ศึกษานะครับเราเล่นพระใหม่ๆเราก็เช่ามาอย่างเดียวนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าผมมีพระอะไรบ้างนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผมสวัสดีครับ